เราจะมาทาเซรั่มก่อนนอนกันนะจ๊ะทุกคน ทาเซรั่มส่วนมากก็จะทาเน้นใต้ตานะทุกคน แล้วก็หางตา แล้วก็ร่องน้ำหมากของเรา นะ มันจะแห้งไว ซึมไวมาก นอกจากจะทาหน้าแล้วผมก็จะทาคอด้วยนะทุกคน มันจะยกกระชับผิวหน้าให้เรานะ ผิวมันจะอิ่มน้ำนะคะทุกคนจับสัมผัสแล้วมันจะรู้สึกดีกับตัวเองมากเลย นะ นี่ เซรั่มไฮยาลูรอนนะจ๊ะ กล่องจะเป็นแบบนี้